ท่านผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ ท่าน รองศาสตราจารย์ดรนายพินิจคชภักดี ท่านดรพัฒน์ภัทรานุธาภรณ์ ท่านดรอานนท์ทับเที่ยง และ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมวิชาการ ระดับชาติครั้งที่ สิบเอ็ด ออกแบบอนาคตเด็กไทยเทคโนโลยีการเรียนรู้และความสุข ในรูปแบบทั้งออนไลน์และออนไซต์นะครับ การจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนและก็รวบรวมองค์ความรู้ในเรื่องที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาเด็กและครอบครัว โดยการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะสอดคล้องกับพันธกิจของมหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะสร้างความเป็นเลิศด้านสุขภาพ ศาสตร์ ศิลป์ และนวัตกรรมบนพื้นฐานของคุณธรรมเพื่อสังคมไทย และประโยชน์สุขแก่มวลมนุษยชาติ แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยจะมีปาฐกถาเกียรติยศ นิตยาคชภักดีครั้งที่เจ็ดด้วยนะครับ คณะกรรมการที่ได้จัดปาฐกถาเกียรติยศนิตยาคชภักดีครั้งที่เจ็ดเนี่ย จัดขึ้นเพื่อเป็นการยกย่องรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิตยาคชภักดี ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการท่านแรกของสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว จริงๆอาจารย์ก็เป็นครูของผมเอง แล้วก็เป็นครูของเอ่อท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับ ครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากทั้งท่านดรอานนท์แล้วก็ดรพัฒน์ที่จะมาเป็นองค์ปาฐก ซึ่งผมก็คิดว่าเป็น เอ่อเรื่องดีอย่างยิ่งเพราะว่า เป็นการผนวกเอาศาสตร์ใหม่ นวัตกรรม ที่ก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็วก็คือ Digital Transformation แล้วก็ เอ ไอ ว่าจะมีผลอย่างไรกับเด็กของเราบ้าง เราจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสุข มีชีวิตในอนาคตเนี่ยเป็นยังไง ดูเนื้อหาสาระในการประชุมเนี่ย ก็จะเห็นมีเรื่องของการผนวกเอา ทั้งศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกัน ที่สำคัญก็คือว่า ไม่ได้ดูแต่คุณอย่างเดียว ให้ระวังโทษที่อาจจะเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีด้วย ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องก้าวทันให้ตามเทคโนโลยี แล้วก็ ให้ได้มีประสิทธิผลอย่างดีต่อไป ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ก็ขอเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ สิบเอ็ด ออกแบบอนาคตเด็กไทย เทคโนโลยีการเรียนรู้และความสุข ในรูปแบบไฮบริดนะฮะ ตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาต บรรยายต่อเลยใช่ไหมฮะ ก็ท่าน ผู้อำนวยการเนี่ย แนะนำให้ผม พูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน ว่ามหาวิทยาลัยกับความท้าทายในการสร้างสุขภาวะ สังคมสุขภาวะในอนาคต จริงๆ เรื่องในอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราต้องตามให้ทันอยู่แล้ว เพราะว่ามันมี disruption เกิดขึ้นมากมายหลายอย่างนะฮะ จริงๆ ผมก็คิดว่าจะโฟกัสอยู่ใน สาม จุดด้วยกันที่สำคัญ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับพวกเราเยอะก็คือเรื่องของ policy กับการ governance โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราต้องใช้ resource อย่างจำกัดในทุกวันนี้ในระบบสาธารณสุข ซึ่งประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มี universal health coverage คือมีระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ คือคนทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการดูแลสุขภาพโดยที่ไม่ต้องเสียสตังค์ ในหลายประเทศไม่มีนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยไม่มีระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ แม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยคนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มี insurance แล้วก็เวลาที่เจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะไปเอาสตังค์มาจากไหนมารักษาพยาบาล ท่านก็จะเห็นว่าเวลาโควิดระบาดในอเมริกาเนี่ยกลายเป็นประเทศที่อัตราตายสูงที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับประเทศเราซึ่งตายน้อย เพราะว่าเรามีระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องที่สองก็คือเทคโนโลยี ซึ่งคงจะโฟกัสไปเรื่องของ เอ ไอ เทคโนโลยี แล้วก็ Digital Disruption ที่เกิดขึ้น แต่มหาวิทยาลัยเนี่ยยังต้องให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีอื่น คือทั้งทางด้าน Health Science Sci-Tech แล้วก็ทางด้าน Social Science ด้วย แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการจัดการ Resource นะฮะ นี่ถ้าบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันเนี่ย ตัวที่เป็นอันตรายมากๆ ดับไฟด้านหน้าลงสักนิดก็ได้นะฮะ จะได้เห็นสไลด์ชัดนิด ก็คือท่านก็คงทราบว่า ทรัมป์ สองจุดศูนย์ ที่เข้ามาเนี่ย เป็น disruption ที่สำคัญ อยู่ๆเราก็เจอ tax ของสินค้าเราที่จะไปขายในอเมริกาเนี่ยสูงขึ้นอย่างมากมาย ถึงวันนี้ยังไม่ได้เจรจาตกลงเลยนะฮะว่าประเทศไทยจะเป็นยังไง แล้วการส่งออกของเราเนี่ยถ้าลดลงไปอย่างมหาศาลเนี่ยสภาวะทางเศรษฐกิจในบ้านเราจะเป็นยังไง รัฐจะเอาเงินที่ไหนมาปิดหีบเรื่องของประกันสุขภาพแห่งชาติ อันที่สองก็คือสังคมสูงวัย เรามีอัตราเด็กเกิดตอนนี้แค่ สี่แสนกว่าคนต่อปีนะฮะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก สมัยก่อนเรามีล้านกว่าคนเด็กเกิด ตอนนี้เราเหลือแค่ สี่แสนกว่า แล้วก็จำนวนประชากรเราเนี่ยหดตัวลงมาเป็นปีที่สามแล้ว เพราะฉะนั้นสถาบันแห่งนี้เนี่ยซึ่งดูแลครอบครัว แล้วก็เด็กเนี่ยจึงมีความสำคัญมาก คือท่านต้องไปให้ครอบครัวเนี่ยมีเด็กเยอะๆเพิ่มขึ้น ที่สำคัญก็คือเด็กที่มีจำนวนน้อยเนี่ยทำยังไงที่จะให้มีคุณภาพดีที่สุด เพราะว่าเขาจะต้อง burden ข้างบนคือพวกสูงวัยเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากมาย อันที่สามก็คือสภาวะโลกร้อน หลายท่านบอกว่าไม่เห็นร้อนสักเท่าไหร่เลย เพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งถึงสอง องศา แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากที่จะตามมาในอนาคต เพราะว่า มลภาวะต่างๆ แล้วก็โรคต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนไป มหาวิทยาลัยก็ต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ สุดท้ายก็คือเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้เยอะ ก็คือ technology disruption เอ ไอ มาเนี่ยเหมือนกับสมัยก่อนที่ คนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ อยู่ๆก็ผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้ ตอนนี้ยังใช้ไม่ค่อยเป็น แต่ก็รู้ว่าต้องเอามาใช้ในทุกๆเรื่อง เพราะว่าในอนาคตเนี่ย ใครไม่เอา เอ ไอ มาใช้เป็นเครื่องมือตัวเองเนี่ย ก็จะตกยุคตกสมัยไปนะฮะ เอ่อ เรื่อง policy กับ governance เนี่ยเป็นที่น่าเป็นห่วงมาก เพราะว่า กองทุนบ้านเราสามกองทุนเนี่ย มีความเหลื่อมล้ำกันอยู่เยอะ ประชาชนส่วนใหญ่ สี่สิบ กว่าล้านคนเนี่ยอยู่ในระบบสปสช มีคนที่ทำงานมีอาชีพ ที่อยู่ในประกันสังคม แล้วก็มีคนอีกสักประมาณ ห้า ล้านคน ซึ่งมีสวัสดิการข้าราชการ แต่ถ้าเราเอากองทุนเหล่านี้มาดูเนี่ยเราจะเห็นว่า สี่สิบแปด ล้านคนในสปสช เทียบกับ สิบ ล้านคนในประกันสังคม แล้วก็ ห้า ล้านคนในข้าราชการเนี่ย จริงๆข้าราชการ ห้า ล้านเนี่ยเขารวมเอา เอ่อ ลูกและพ่อแม่ด้วยนะฮะสายตรงด้วย ท่านจะเห็นว่าอัตราค่าใช้จ่ายเนี่ยแตกต่างกันมาก ในต่อหัว สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วก็ หมื่นสองพัน ซึ่ง สวัสดิการข้าราชการเนี่ยมีค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยสูงกว่ามาก คือความเหลื่อมล้ำอันเนี้ย รัฐบาลพยายามที่จะปรับว่าในสามกองทุนเนี่ยจะทำยังไงที่ได้เฉลี่ยกันออกไป เพราะไม่งั้นเงินส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกใช้ไปในสวัสดิการข้าราชการ แต่คนที่เป็นข้าราชการก็บอกว่าตัวเองรับเงินเดือนน้อยมานาน ทั้งชีวิตก็เพื่อสวัสดิการการรักษาพยาบาลที่ดี แต่สิ่งที่ ถกเถียงกันอยู่มากตอนนี้ ก็คือค่า อาร์ ดับเบิลยู ที่ รัฐเนี่ยต้องจ่ายให้กับคนไข้ใน ของโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่ง นโยบายของสปสชเนี่ยเขาเรียกเป็นงบประมาณปลายปิด หรือ เอ่อ พูดง่ายๆว่าปีหนึ่งเนี่ยสมมติเขาตั้งไว้ สองหมื่น ล้าน ท่านก็เบิกไปเถอะ เบิกยังไงก็ได้ แต่สุดท้ายเนี่ย จะเบิกเกิน สองหมื่น ล้านเนี่ยไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอใช้เงินไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเงินมันจะไม่พอจ่ายตอนปลายปี เพราะนั้นก็เลยต้องไปลดค่า อาร์ ดับเบิลยู ลง ซึ่งอันนี้จะมีผลกระทบมากกับพวกโรงพยาบาลขนาดใหญ่ทั้งหลาย ก็มีแนวคิดที่จะทำให้เกิด co-payment เพราะว่าเราไปดูระบบประกันสุขภาพแห่งชาติในญี่ปุ่นเนี่ยที่เขา sustain ได้ในระยะยาวเนี่ยเพราะว่าเกิดมีการร่วมจ่าย พูดง่ายๆก็คือคนมีสตังค์ซึ่งสมมุติว่ามีเขียงหมูอยู่ในตลาด อยากจะได้สวัสดิการที่ดีขึ้นหน่อย ก็สามารถเอาเงินไปซื้อสวัสดิการเพิ่ม เพื่อยกระดับสวัสดิการจาก สามสิบ บาทของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นประกันสังคม หรือขึ้นมาเป็นระดับสวัสดิการข้าราชการ คือถ้ามีการร่วมจ่ายแบบนี้ระบบก็อาจจะ sustain อยู่ได้ อันนี้ก็เป็นแนวคิดในปัจจุบันนะฮะที่ว่าอาจจะมีการพยายามที่จะปรับกองทุนต่างๆ ให้มีลักษณะเหมือนขนมชั้น คือชั้นล่างสุดคือคนที่ไม่มีสตังค์เลยเนี่ยก็ได้ระบบ สามสิบ บาท แต่ถ้ามีสตังค์อยู่พอสมควรอยากจะร่วมจ่ายเป็น prepaid นะฮะไม่ใช่ไม่สบายแล้วค่อยจะไปเลื่อนระดับของตัวเอง ต้อง prepaid ตั้งแต่ต้น อันนี้ก็จะเป็นระบบที่จะเป็นไปได้ในอนาคต ส่วนเรื่องเทคโนโลยีกับ innovation เนี่ยจริงๆตัวที่สำคัญมากในปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องของ decentralized medicine คือพยายามให้การพยาบาลเนี่ยหลุดออกจากตัวโรงพยาบาล เพราะว่าโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยจะแออัดมาก ขณะที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยค่อนข้างจะสบายเวลาไป แต่คนก็ทนไม่ไหวสำหรับค่ารักษาพยาบาล ทำไงโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยถึงจะ decentralize ไปอยู่ที่ต่างๆ มันมาเกิดตอนโควิดเนี่ยที่ทุกแห่งทำ telemedicine ในศาลายาเนี่ยท่านจะเห็นว่าเรามีตู้ telemedicine นะฮะเกิดขึ้นอยู่ที่ เอ็ม แอล ซี ใครๆก็ไปใช้บริการได้นะฮะเพราะทุกคนมีสิทธิ์ สามสิบ บาทอยู่หมด ไปแล้วก็ได้ปรึกษาแพทย์ผ่านทางนั้น ในตู้นี้มีเครื่องตรวจวัดความดันอยู่ เสร็จแล้วก็คุยกันเสร็จก็ส่งยามาทางไปรษณีย์ หรือจะไปรับยาที่ร้านยาก็ได้ หรือไปรับยาที่ จี เจ ก็ได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ decentralized medicine เอ ไอ เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ health equity เนี่ยดีขึ้น เพราะว่าคนจนคนรวยเนี่ยปรึกษา เอ ไอ ได้เหมือนกัน ขอให้เขา access ไปยัง เอ ไอ ได้ แต่ที่สำคัญคือ เอ ไอ เนี่ยจะต้องตอบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนไทยได้อย่างถูกต้อง ไม่ใช่ปรึกษาไปแล้วก็ไปตอบเอาโรคในแอฟริกามาตอบ ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับความเป็นจริง เราก็ต้อง shaping เอ ไอ เนี่ยให้มันตรงกับความต้องการของประเทศ เอ ที เอ็ม พี นี่ก็เป็นกลุ่มยาใหม่ ซึ่งเราจะต้องพัฒนาต่อไปในการรักษาที่มีมูลค่าสูงต้องทำให้เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็สมุนไพร ซึ่งประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มี biodiversity เยอะ ก็มีความจำเป็นที่ต้องทำให้อันนี้เกิดขึ้นในประเทศ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ telemedicine ที่เกิด แล้วก็เป็นเรื่อง decentralized medicine นอกจากตู้ที่ว่าเนี่ย โอ พี ดี ของโรงพยาบาลต่างๆ ตอนนี้มีให้ service telemedicine ทั้งนั้น หลายท่านอาจจะตกใจนะว่า โอ พี ดี จิตเวชอย่างของรามาธิบดีเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ใช้บริการเนี่ยใช้ผ่าน telemedicine เพราะว่าคนไข้เองก็ไม่อยากมา หมอเองก็ดีใจที่ไม่ต้องเจอคนไข้ตัวต่อตัว face to face แล้วก็คุยกันผ่านจอ ก็เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็ส่งยากันได้ คือการตรวจร่างกายทางจิตเวชอาจจะมีความจำเป็นน้อย ไม่เหมือนทางอายุรกรรมนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็มีcheckpoint ต่างๆ ที่ไปเอ็กซเรย์ไปอัลตราซาวด์ได้ แล้วก็รับยาทางไปรษณีย์ นี่เป็นภาพห้องจัดยาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะ ซึ่งบางปีเนี่ยเราส่งยาทางไปรษณีย์กว่า แปดร้อย ล้าน ซึ่งมันก็ทำให้ลดการแออัดนะฮะ เราไปเปิด Satellite อย่างที่ Paradise Park มีห้องตรวจ สิบสี่ ห้องตรวจ ตอนนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยมีคนตรวจที่เนี่ยประมาณ ห้าถึงหกร้อย คน ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งทำให้ลดความแออัดในตัวโรงพยาบาล แล้วก็ศิริราชก็ไปเปิดที่ไอคอนสยามแทน อย่างเงี้ยนะฮะ คือต่อไปเนี่ย satellite พวกนี้จะเกิดขึ้นอีกเยอะ มันก็เหมือนกับแบงค์ที่ไปอยู่ตามศูนย์การค้า แล้วไอ้ตัวแบงค์สำนักงานใหญ่หลายแห่งก็ปิดตัวไป แต่ของทางโรงพยาบาลพวกเราเนี่ยก็จะกลายเป็นว่า ไปโรงพยาบาลต่อเมื่อจะทำ procedure อะไรสำคัญสำคัญ เช่นจะไปผ่าตัดไปส่องกล้องอะไรเงี้ยต้องไปโรงพยาบาล แต่ถ้าปรึกษาเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถใช้ telemedicine ได้หมด อันนี้ก็เป็นตู้ telemedicine ซึ่งท่านนายกอิงคนปัจจุบันเนี่ยผลักดันให้เกิดขึ้นนะฮะ ก็จะมี telemedicine ที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะตู้แบบนี้หลายแห่ง รวมทั้งของสปสช ซึ่งมาตั้งอยู่ที่ เอ็ม แอล ซี ของเราหนึ่งตู้ พวกเราก็ไปใช้บริการกันได้นะฮะ นักศึกษาทุกคนก็ใช้ได้หมดในมหาวิทยาลัย ตัว เอ ไอ เนี่ยอย่างที่เราจะคุยกันเยอะในวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยมันเป็นแค่ large language model แต่กลายเป็นว่าไอ้การที่มันรู้ภาษาดีเนี่ยมันทำให้มันรู้ทุกเรื่อง แล้วก็สามารถให้คำตอบได้มากมาย ทางด้านการแพทย์เนี่ย เอ ไอ เข้ามามีบทบาทเยอะมาก รวมทั้งการพัฒนาเด็ก ซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้ฟังเรื่องนี้กันอย่างเต็มเต็มที่นะฮะ ตัวมหาลัยมหิดลเองเนี่ยก็ดึงเอาแพลตฟอร์มต่างๆของทางด้าน เอ ไอ มาใช้งาน มีหลากหลายนะฮะ มีมากมายตั้งแต่ปรึกษาผ่าน Preceptor เอ ไอ แล้วก็จุดเด่นของพวกเราเนี่ยก็คือว่าเรามี Health Data Lake ขนาดใหญ่อยู่ คือความสำคัญของ เอ ไอ เนี่ยมันต้องอยู่บนฐานของ Data คือจริงๆ เอ ไอ มันมีอยู่แค่ สาม ส่วน คือตัวประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวอัลกอริทึมซึ่งเป็นตัวซอฟต์แวร์ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวของ Data Lake ซึ่งถ้าเรามีฐานข้อมูลที่เป็นทางการแพทย์ของคนไทย มีตัวอย่างของการรักษาที่ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จอยู่เป็นหลาย ๆ ล้าน transaction เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถเอา machine เนี่ยมา predict การรักษาและให้คำแนะนำต่างๆ ได้ดีขึ้นมาก หรือเหมือนตัวอย่างของ chest X-ray ที่เราเอา เอ ไอ มาช่วยอ่านเนี่ย เราก็เอาข้อมูลของฟิล์มที่คน X-ray ปอดเนี่ยเรากับการอ่านของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปประมาณล้านห้า record แล้วก็ให้เครื่องมันเรียน พอเครื่องมันเรียนจากจำนวนเป็นล้านเนี่ยทำให้มันอ่านเก่ง แล้วก็ทุกวันนี้เรามี เอ ไอ ที่ช่วยอ่าน X-ray ปอดได้อย่างแม่นยำนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง เอ ที เอ็ม พี คือเรื่องยาใหม่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน growth ของยาใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราเรียกยากลุ่มนี้ว่า เอ ที เอ็ม พี ย่อมาจาก Advanced Therapy Medicinal Products อันนี้ก็เป็นแนวคิดของการที่เราลดค่าใช้จ่ายในเรื่องต่างๆ สิ่งหนึ่งที่เราสูญเสียไปเยอะมากเนี่ยก็คือผู้ป่วยระยะท้าย เพราะว่าใน หก เดือนสุดท้ายของชีวิตคนเนี่ยบางทีใช้เงินมากกว่าการดูแลสุขภาพนะใช้เงินมากกว่าที่ใช้มาตลอดชีวิต แล้วก็บางทีทำให้อายุยืดยาวออกไปไม่มากนัก เพราะนั้นแนวคิดของการทำ living will แล้วก็การรักษาแต่พอประมาณในผู้ป่วยระยะสุดท้าย การดูแลที่บ้านต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราประหยัด resource ได้ มหาลัยก็จะต้องพยายามผลักดันเรื่องเหล่านี้ ก็คงจะให้เป็นไอเดียคร่าวๆแค่นี้นะฮะว่าบทบาทของมหาวิทยาลัยเราในการที่จะผลักดันให้สังคมมีสุขภาวะที่ดีเนี่ยเราก็ต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยี แล้วก็อาศัยทั้งสติปัญญาของพวกเราเนี่ยเข้ามาช่วยกันสมดัง philosophy ของมหาลัยที่ต้องการจะเป็นปัญญาของแผ่นดิน แล้วก็สมเด็จพระราชินีซึ่งท่านให้ความสำคัญของความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่เราจะประยุกต์เอาสิ่งที่เรามีความรู้เนี่ยไปให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร ก็จะทำให้เรามี impact to the real world นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ